เป็นไรอะ
เจ๊แพนรู้แล้วนะ เห็นพวกเราที่สระว่ายน้ำรีสอร์ทที่เราทำอยู่มันถูกไหมวะพี่ ถ้ามันถูก ทำไมต้องหลบๆซ่อนๆอ่ะ
เราทำดีสุดแล้ว แค่อาจจะต้องรอให้คนเขาลืมกันไป
ไม่มีใครลืมหรอก ว่าวีกับเจ้ใช้แฟนคนเดียวกันอะวีขอพักเรื่องของเราไว้ก่อนได้ไหมทุกวันนี้จะมองหน้าเจ้ยังทำไม่ลงเลย
งั้นเดี๋ยวพี่จะรอ
ไม่อยากจะไปรักกับคนที่รักไม่ได้ อย่างเธอ แต่ก็เหมือนว่ายิ่งหนียิ่งเจอ
ไม่สัญญานะว่าจะทำได้
จนเผลอให้เธอไปทั้งใจทำให้ฉันพบกับความลึกซึ้ง
ไม่เป็นไร พี่จะรอจนกว่าวีบอกให้เลิก
ตราตรึงรู้สึกว่าครั้งไหน ทุกสัมผัสเหมือนทะลุลงกลางใจ แต่ทำไมต้องมาเกิดขึ้นที่เธอ
เอานี่มา
อยากเหลือเกินจะได้รักในครั้งนี้ เธอที่อยู่ใกล้กลับเหมือนฝัน ฉันรัก
ขอโทษนะพี่
เธอรู้ว่าผิด แต่ใคร
ไม่เป็นไรหรอก
กัน จะทำให้ฉันพบความสุขนั้นได้เท่าเธอ